สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของดีแดนสยาม สำหรับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวจังหวัดเพชรบุรี ไปทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์โอท็อปของไทยที่ขึ้นชื่อและสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยอยู่ในอันดับต้นๆ และผลิตภัณฑ์นั้นก็คือเครื่องเบญจรงค์งานศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านของเรานั่นเองค่ะ และที่สำคัญเราได้ข้อมูลมาว่า ผลิตภัณฑ์นี้ได้มีการจดสิทธิบัตรตามพระราชบัญญัติว่าด้วยทรัพย์สินทางปัญญา เพื่อป้องกันการลอกเลียนแบบจากบุคคลอื่น หรืออาจเรียกได้ว่า หากจะหาเครื่องเบญจรงค์ที่มีลวดลายประณีตสวยงามและมีคุณภาพ มาตกแต่งประดับบ้านหรืออาคาร เห็นทีคงต้องมาที่นี่ที่เดียวเท่านั้นค่ะ สำหรับวันนี้เราจะตามไปดูกันว่าประวัติความเป็นมาของเครื่องเบญจรงค์นี้มีที่มาที่ไปอย่างไรบ้าง ติดตามชมกันได้ในช่วงหน้านะคะ
ดีค่ะ พวกเรานักศึกษาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะคะ วันนี้เรามาที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่หน้าบ้านของกลุ่มชูสายเบญจรงค์ค่ะ ซึ่งเป็นบ้านของพี่สมเกียรตินะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปหาพี่สมเกียรติกันเลยดีกว่าว่าพี่สมเกียรติมีการทำผลิตภัณฑ์ยังไงบ้างค่ะ
ขอแนะนำให้คุณผู้ชมรู้จักกับพี่สมเกียรติ เจ้าของกิจการเครื่องปั้นเบญจรงค์ที่จะมาพูดคุยและให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ค่ะ
ผลิตภัณฑ์เครื่องเบญจรงค์ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ก่อกำเนิดโดย นายสมเกียรติ ชูสาย ซึ่งแต่เดิมเป็นลูกจ้างทำเครื่องเบญจรงค์อยู่ในโรงงานที่กรุงเทพมหานคร จนมีความรู้ความสามารถ ความเชี่ยวชาญ เกี่ยวกับการทำเครื่องเบญจรงค์ จึงลาออกแล้วกลับไปอยู่บ้านที่บางเค็ม หมู่ สี่ ตำบลบางเค็ม เมื่อปี สองพันห้าร้ สี่สิบห้า เมื่อกลับมาอยู่ที่บ้านได้รวมกลุ่มผู้ที่สนใจการทำเครื่องเบญจรงค์จำนวนเจ็ดคน ก่อตั้งกลุ่มทำเครื่องเบญจรงค์ขึ้นโดยมีเงินทุนก่อตั้ง หนึ่งแสน บาท การทำเครื่องเบญจรงค์นั้นเป็นงานที่ต้องอาศัยการฝึกฝนจนชำนาญ ผู้ทำจะต้องมีความอดทน มีสมาธิ และต้องมีความประณีต งานที่ออกมาจึงจะมีความสวยงามและมีคุณภาพดี
นี่มีลักษณะยังไงครับมีแบบลวดลายเป็นยังไงบ้างครับ
อ่า เอกลักษณ์ของจุดเด่นของเบญจรงค์ที่นี่ก็จะมีเป็นลักษณะของร่าง
ครับจุดเด่น
แล้วก็เป็นลายนูนครับลายละเอียด
ผมเห็นว่ามันมีส่งไปหลายที่เนี่ยที่มีการโฆษณาตัวสินค้าของพี่ยังไงบ้าง
ก็มีทางเว็บทางเว็บไซต์ ก็มีของกระทรวงพาณิชย์เขาจะสนับสนุนในเรื่องนี้หรือว่าของพัฒนาชุมชน
อ๋อ
จะมีหลายหน่วยงานที่เข้ามาดูแลในเรื่องของโอท็อป
ถึงพี่นี่มัน ได้กี่ดาวครับ
ก็ ตอนนี้ได้อยู่ห้าดาว
ห้าเลย
ครับผม
แล้วพี่มีการส่งออกยังไงบ้างคะ
อ่าก็มีส่งออกก็มีอ่าพ่อค้าคนกลางบ้างแล้วก็มีของบริษัทพวกญี่ปุ่นอะไรพวกนี้มาตามออเดอร์
มีขายใช่ไหมคะ
ก็มีไปออกร้านตามหน่วยงานต่างๆหรือว่าที่ Impact เมืองทอง
อย่างนี้ตามบริษัทญี่ปุ่นต่างๆพี่ก็ต้องมีไอ้นี่ด้วยใช่ป่ะคะ
การอ่าส่งก็คือจะมีตัวแทนมารับส่งให้อีกที
นั่นแหละ เอ่อแล้วพี่ได้มีการเรียนลิขสิทธิ์ทรัพย์สินทางปัญญาไว้ไหมครับ
อ่าก็มีจดเป็นของภูมิปัญญา อ่า
สิทธิบัตรเป็นการคุ้มครองการประดิษฐ์คิดค้น หรือการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่มีลักษณะตามในกฎหมายกฎกระทรวงและ ระเบียบว่าด้วยสิทธิบัตร พอศอสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เป็นทรัพย์สินทางปัญญาที่เกี่ยวกับการประดิษฐ์คิดค้นหรือการออกแบบเพื่อให้ได้สิ่งของเครื่องใช้ หรือเครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่เราใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันไม่ให้เหมือนของคนอื่น
ซึ่งนอกจากพี่สมเกียรติจะได้รับประกาศนียบัตรผลิตภัณฑ์โอท็อประดับ ห้า ดาวแล้ว ยังได้มีการจดสิทธิบัตรแสดงเจตจำนงความเป็นเจ้าของเครื่องเบญจรงค์เหล่านี้ นับได้ว่าเครื่องเบญจรงค์ของพี่สมเกียรติมีความสวยงามอย่างมาก ด้วยเอกลักษณ์ที่โดดเด่น ซึ่งพี่สมเกียรติก็ได้จดทะเบียนสิทธิบัตรเป็นประเภทที่สอง นั่นคือ การออกแบบผลิตภัณฑ์ คือการออกแบบรูปร่าง ลวดลาย หรือสีสันที่มองเห็นได้จากภายนอกของเครื่องเบญจรงค์ แสดงให้เห็นถึงความเป็นไทย และความมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ซึ่งเป็นทรัพย์สินทางปัญญาที่มีคุณค่าไม่เหมือนใคร
เรื่องบรรจุภัณฑ์ของที่นี่นี่เป็นแบบไหนคะ
อ่าถ้าบรรจุภัณฑ์ถ้าบรรจุภัณฑ์ก็จะมอบให้แบบเป็นลักษณะของ อ่าทั่วไปของฟันทั่วไปก็อาจจะเป็นพวกกล่องผ้าไหมลักษณะแบบนี้
ค่ะ
ลักษณะ
เปิด
ลักษณะแบบนี้
อ๋อ เป็นแบบนี้นะคะ
ใช่สามารถแพ็คลงไปแล้วเราปิดฝาเนี่ย สามารถขึ้นเครื่องได้
อ๋อ
ครับมันจะไม่แตก
ก็คือ ส่งได้เลย
ส่งได้เลย
ค่ะ
ถ้าเป็นชิ้นใหญ่ก็ต้องไปของบริษัทที่เขารับ packing เป็นลังไม้อีกทีหนึ่ง
อืมที่จะไปดูภาพกระบวนการผลิตหน่อยได้ไหมคะ
อ่าได้เดี๋ยวจะพาไปดู
ได้ค่ะ
เชิญทางนี้ครับ ก็จะมีอ่า อันนี้พู่กัน นี่พู่กัน อันนั้น แป้นวน อันนี้ ก็คือมี สี แล้วอันนี้ น้ำทอง
น้ำทอง
เป็นทองคำสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ แล้วก็เตาเผา
เตาเผา
นี่คือเตาเตาเผา อันนี้ขั้นตอนแรกคือต้องอ่า วนให้มันแบบ กะกะตาหรือว่ากะอ่าลวดลาย ขึ้นลายเสร็จจะพอจะเขียนตรงเนี้ย
สีนี่ที่ใช้เป็นสีอะไร
อ่าอันนี้เขาเรียกเป็นน้ำทอง อันนี้ก็เรียกตอนขึ้นอ่าขึ้นแป้นขึ้นแป้นวนที่จะขึ้นลาย แล้วก็อ่าพอเขียนลายเสร็จทั้ง อีกทางหนึ่งก็จะเป็นคนที่ เช็ค ในเรื่องสีต่างๆ เสร็จแล้วไปเผาเอาก็จะได้มาเป็นลักษณะ เผาแปดร้อยองศาก็จะเป็นลักษณะเป็นขั้นตอนครับ แค่นี้ก็เอาออกจำหน่ายได้
วันนี้นะคะทางเรานักศึกษามหาวิทยาลัยกรุงเทพก็ต้องขอบคุณพี่สมเกียรติมากๆค่ะ ที่ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับเครื่องเบญจรงค์แล้วก็นี่ก็เป็นสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากพวกเราค่ะ นี่ค่ะ